อาจารย์อีกหนึ่งสถานที่แล้วครับ
ถึงแล้ว
ครับ
ถนนจิ๋วเฟิน
นะครับเป็นจิวเฟิน Old Street
ใช่แล้ว
นะครับก็เป็นถนนสายเก่าต้องบอกว่าใครที่มาไต้หวันมาไทเปเนี่ยต้องแวะมาที่นี่เลย
แวะมานี่นะครับ
นะครับมีทั้งขายของพื้นเมืองแล้วก็มีขายของแบบโบราณโบราณเก๋ๆอีกเยอะเลยครับ
อาหารการกินเพียบ
โอ้โหอาจารย์ครับสำหรับท่อทารกอย่างผมเนี่ยร้านนี้เหมาะสมมากเลยครับ นะครับ ไม่รู้เป็นน้ำอะไรต่อมีอะไรครับแต่อยู่ในขวดนมหมดเลย
เออใช่แล้วสีก็สวยด้วย
สวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์มาเจอแฟนคลับอีกแล้วเหรอครับ
อ่ามาเลยมาร่วมถ่ายรูป
だんだん君への想い募るその声を聞けるだけで Happy Happy 同じ時過ごしたい君しか見えない
เป็นไงครับ
อืม รสชาติแปลกเลยครับ
ไอศกรีมผสมถั่วหัด
แล้วก็อยู่ในแป้งปอเปี๊ยะ
แถมมีผักชีอีก มันเข้ากันได้ดีจริง
言葉交わしたけどうまく言えないよ。ほんの少しだけでも目と目があったなら。
อาจารย์ครับแม่วันนี้เราก็จะได้มาทานชากันด้วยครับ
ใช่
นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านชาอาเมชาโลอยู่ที่ถนน
อาเมชาโหลใช่ครับ
จิวเฟิน
จิวเฟิน
นะครับ
จิวเฟินซึ่งเป็นถนนที่แบบว่าโอ้โหมีของโบราณมีขนมมีอะไรน่าทานมากแล้วเราก็จะว่าจบที่ ร้านชา
นะครับต้องบอกว่าเป็นร้านชาที่มีจุดชมวิวที่สวยที่สุดนะครับบนถนนแห่งนี้เลยนะครับใครที่มีโอกาสได้มาเนี่ยต้องลองมาทานชากัน
ครับ
แล้ววันนี้เขาจะมีการสาธิตด้วยครับอาจารย์
ใช่เดี๋ยวต้องกินให้ถูกวิธีดื่มให้ถูกวิธี
นะครับ อืม นั่นแหละครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดื่มที่ถูกต้องเลยดีกว่าครับ
ครับ รู้สึก มันเอกจะดื่มน้ำชาที่ดังไปหน่อยนะ
อะไรครับอาจารย์เอาไม่ใช่ธรรมเนียมเขาใช่ไหมครับ อ๋อผมผมเป็นคนไม่ค่อยมีธรรมเนียม
มันจะมีชาบาง บางแบบนะฮะบางชนิดที่จะต้องดื่มแบบเนี้ย
อืม ทานชากันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บภาพนะครับความประทับใจกันต่อดีกว่า
ครับ เอา
โอ้โหอาจารย์ครับที่นี่สวยงามโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากอยากเก็บภาพความประทับใจไปฝากท่านผู้ชมแล้วต้องทำยังไงครับ
ใช่ ใช่ สังเกตไหมครับตอนที่ผมเดินมาเนี่ยผมก็จะถ่ายไปเรื่อย
ครับ
และการถ่ายเนี่ยค่อนข้างคล่องตัว
อืมถ้าเห็นอาจารย์เดี๋ยวปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวไปมุมนู้นมุมนี้เดี๋ยวถ่ายชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าผมใช้กล้องตัวนี้คือ
เพราะอะไรครับ
Panasonic Lumix จี เอฟ วัน ซึ่งเป็นกล้องดูแล้วขนาดเล็กนะพกพาสะดวก
Lumix จี เอฟ วัน อ่าใช่ครับ ครับ
แต่มีคุณภาพระดับ ดี เอส แอล อาร์
คือสามารถจะ
อ่าเพราะมันก็เหมือนกับกล้อง single lens ทุกอย่าง
เปลี่ยนเลนส์ได้
อ่านะครับเปลี่ยนเลนส์ได้
อ๋อครับ
ก็ผมก็จะติดเลนส์มาสองตัวแล้วก็ถือกล้องไปเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นที่เอิกกระเลิกมากนะ
<laughs> ถูกถูก
ไม่ใช่ว่ากล้องใหญ่ๆเลนส์ตัวอย่างกับช้างเสร็จแล้วถ่ายป๊อปแม่ค้าตกใจ
ตกใจเลนส์แทบจะกระแทกโดนหน้าอ่าไม่ได้เหมือนมากัน
เก่ง ถ่ายได้ไม่ว่าจะถ่ายทิวทัศน์ถ่าย
อ่าครับ ครับ
macro หรือถ่ายไลฟ์
ครับ
นะครับผมก็จะพกเลนส์ตัวนี้ตอนนี้ใส่ สิบสี่ ร้อยสี่สิบ
สิบสี่ร้อยสี่สิบ
ซูมสิบเท่าอยู่แล้วสบายนะครับดึงภาพเข้ามาใกล้ได้นะครับทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเก็บมุมกว้างเก็บวิวทิวทัศน์ผมก็
ครับ ครับ
หยิบตัวเจ็ดสิบสี่ขึ้นมาใส่
อ๋อ
ซึ่งก็จะเป็นเลนส์แบบสามารถพกมีแค่
เออ
กระเป๋า
อาจารย์สามารถใส่ในใช่ครับไม่ได้เป็นแจ็คเก็ตอะไรมากมายโดยเป็นแค่เชิ้ตเบาๆดูกระทัดรัดนะครับดูง่าย
เล็กๆใบหนึ่งก็ใส่ได้แล้ว นะครับ อ่า ง่ายนะครับ
อ่า
เจ็ดสิบสี่ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปถ่าย มุมกว้างละ
ครับ
นะถ้าจะเป็นเจ็ดสิบสี่แต่ถ้าต้องการดึงซูมมากก็เปลี่ยนเป็น สิบสี่ ร้อยสี่สิบ
โอ้โหกระทัดกระรัดง่ายนิดเดียวถ้างั้น
ง่ายแค่นี้เองวิธีการเซตนะวิธีการเซต
ครับ
ลักษณะของการถ่ายภาพแบบนี้เนี่ยผมจะเน้นเรื่องของรูรับแสง
ครับ
เพื่อให้รูรับแสงเปิดกว้างเอาไว้ตลอด
เปิดกว้างเอาไว้
คือเราสามารถทั้งถ่าย macro แล้วก็ถ่ายทิวทัศน์หรือจะถ่ายไลฟ์ได้เลยผมปรับไปที่โหมด A
ไปที่หมวด A
นะครับพอโหมด
ครับ
A ปั๊บ หมุนด้วยวงแหวนตัวนี้นะครับสังเกตนะครับตัวเลขก็จะขึ้นที่
อ่าครับครับ
ด้านล่างซ้ายก็เราก็จะเปิดไปที่กว้างสุดอย่างเลนส์ตัวเจ็ดสิบสี่เนี่ยกว้างสุดคือ เอฟ สี่
เอฟ สี่อ่าตอนนี้ก็ไปที่สี่ครับ
นะครับผมจะเปิดทิ้งไว้ที่สี่ เสร็จแล้วเนี่ยทีนี้ผมจะกด Q เมนูหรือ Quick Menu นะกดเข้าไปนะครับแล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า
ครับ
I ไอ เอส โอ
ครับ
Intelligent ไอ เอส โอ
Intelligent ไอ เอส โอ
อ่าแล้วก็กด เซตโอเค
แค่นี้
ครับ
อ้อพร้อมแล้วที่จะถ่ายภาพ
ครับแล้วเราก็จะเปลี่ยนเลนส์ถอดเลนส์นะครับตามอัธยาศัยเลย
อัธยาศัยได้เลย
ลักษณะของรูปร่างอยากจะถ่ายแบบไหนถ่ายมุมกว้างถ่ายมุมแคบถ่ายวิว ถ่าย macro ได้หมด
ครับถ้างั้นเดี๋ยวให้อาจารย์ไปเก็บภาพตามอัธยาศัยมาให้ท่านผู้ชมชมอย่างตามอัธยาศัย
ครับ
เก็บเป็นภาพแห่งความทรงจำทุกครั้งที่เราเดินทางท่องเที่ยวไป เรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคถ่ายภาพอันหลากหลายบันทึกทุกภาพด้วยหัวใจความสุขที่ต้องลองโอ้โห Photo Story ความสุขที่ต้องร้องโอ้โห ใน Photo Story